ท่านนายกโต้งนะครับมาครับท่านสจรันท่านนายกท่านกำนันนะครับแล้วก็มีนักข่าวมาด้วยมีผู้ใหญ่บ้านกำนันใครผู้ช่วยมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจนะครับสืบเนื่องจากอบตเนี่ยทำหนังสือ ไปยังอบจ ครับก็มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจมากันทางตำบลแล้วครับมากันทางตำบลสองพี่น้องเพราะเราเป็นนักการเมืองเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับยาย ครับ
ได้
มาเลยมานั่งแต่งงานไว้อยู่ดีเลยมา
เปิดไฟด้วยเปิดไฟกันนะกันเลย ดีแล้วเราเอาแต่
ดีครับ ยายสวัสดีครับผมสั้นแซ่ตั้งครับเป็นรองนายกอบจครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนครอุสิทธิ์นายกโต้งนะครับก็มากับท่านสจรันนะครับ ตำบลซอกพี่น้องนะครับมีเจ้าหน้าที่อบตอบจแล้วก็อะไรข้างซื่อไปยังอบจว่าข้อ เบี้ยอย่างชีพมาให้กับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสครับผมเลยเป็นตัวแทนของท่านซองนี้ก็จะเป็นเงินสด 1,000 บาทวันก่อนผมเคยมาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้วเรียนกันอะไรกันนะครับเราต่อไปผมก็ต้องอยู่แบบนี้แหละครับ ซึ่งก็ได้มีคนลั่งมาได้มาเยี่ยมผมมั้งนะ ครับนี่ข้างในนี่เป็นซองในซองมีเงิน 1,000 บาทนะครับครับสวัสดีครับ
บัตรลงด้วย บัตรประชาชนถ่ายรูป
มัน แล้วทีแรกเขาไม่ได้ส่งไปล่ะ อบจ นะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนพรอุทิศนายกโต้งนะครับมาครับท่านสจวิรันท่านนายกอบตครับพี่น้องท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสมาชิกเลยมาหมดนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจนะยายนะ มีในซองเนี่ยก็จะมีเงิน 1,000 บาทนะครับเป็นน้ำใจนะครับ เล็กๆน้อยๆจากพวกเราอบจชุมพรนะครับแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับมากันมาแต่ว่าในซองก็มีเงิน 1,000 บาทก็ไม่ได้ว่าน้อยจากพวกเรานะครับอบจชุมพรนะครับยายนะก็วันนี้ก็มากันเยอะแล้วครับยายนะครับมาเป็นกำลังใจนะยายนะครับในซองนี้ครับ
ยังพูดเพราะเลยไม่คุณ
นี่กำนันครับกำนันสองพี่น้อง
ครับทุกคนครับสวัสดีครับ ได้ครับได้
เพื่อนมาเยี่ยมมาเยี่ยม
นะครับถ้าเราถือทุกอย่างเทปหมายก็บางทีก็ไม่ตาม วัตถุประสงค์ที่ลงต้องการนะครับแต่วันนี้เป็นนึกถึงทำไมก็เล่นถอยกล้อ
ซึ่งเหมือนไอ้รวมน่ะ
ได้ ยังแข็งแรงอยู่นะยายนะ นี่มาเป็นตัวแทนท่านนายกโต้งนพรอุสิทธิ์นะครับมาครับท่านสจวิรันนะครับแล้วก็ท่านนายกปรีชานะครับท่านกำนันแล้วก็ ท่านกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอบตได้มาหมดแล้วครับและบริบาลของตำบลช่องพี่น้องนะครับสืบเนื่องจากอบตทำหนังสือข้อเบี้ยอย่างชีพไปอย่างอบตหายผมคืนมาก็ได้นะ หายป่ะ
หายเปล่า
ไม่ได้เลยครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับของอบจชุมพรแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับยายนะเราไม่ทอดทิ้งกันนะครับยายสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือได้ทำได้ก็ทำให้นะครับยายนะ นะครับเป็นรองนายกอบจชุมพรครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนพรอุสิทธิ์ท่านนายกโต้งนะครับมาครับท่านนายกท่านสจวิรันนะครับท่านกำนันแล้วก็บริบาลแล้วก็อสมผู้ใหญ่บ้านอบตได้ของตำบลช่องพี่น้อง ข้อเป็นทุ่งอย่างชีพแต่ว่าถ้าเราให้ทุ่งอย่างชีพมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับบางทีผู้ป่วยก็ ต้องการแผ่มเพิร์ดบ้างอะไรบ้างถ้าเราเอาแต่ทุ่งอย่างชีพได้แล้วแต่ ตามใช้ใจเลยนะครับครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับ นี่ แหล่ก็อย่างเลิกพันบ้างมันเลย แหล่ก็เดี๋ยว
ต้องคนแหล่เรื่อย
นะครับ ท่านนายกชานะครับแล้วก็บริบาลของตำบลซ่องพี่น้องท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอสมอะไรมากันหมดแล้วครับมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจลุงหน้าสืบเนื่องจากอบตซ่องพี่น้องทำหนังสือข้อทุ่งอย่างชีพไปยังอบจมาให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ยาลายนะครับก็เลยวันนี้นายกโต้งหน้า ครับ
ตรงนี้อยู่กับรับอันนี้
โอเค ให้อาหารอยู่
เรื่องได้ ฝนตกมาวันนี้
รองอย่าไปกินโกโก้
ฮะ
รองอย่าไปกินโกโก้
เอาบ้าง
เล็บเงิน
ไป นี่ภาษาท่าแท้
เลยไม่เห็นเลย
ครับ
ดีเลยครับ
สวัสดีครับผมสั้นแสตังนะครับเป็นรองนายกอบจชุมพรนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนายกโต้งนะครับ มาครับท่านที่ไปยังอบจนะครับก็ถ้าเรามอบเป็นทุ่งอย่างน้านี่ด้วย ครับ ก็ในซองนี่มีตังค์ 1,000 บาทนะครับ มันได้กดก็เราก็ โต้งนะครับมากับท่านสจวิรัตน์นะครับท่านกำนันท่านนายกนะครับนายกชาแล้วก็บริบาลของตำบล ซ่องพี่น้องอบต ครับเป็น
ฮัลโหลแม่พรสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็บริบาลของตำบลซ่องพี่น้องผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับสืบเนื่องจากอบตทำหนังสือข้อทุ่งอย่างที่ไปยังอบจให้มาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็เลยพวกผมก็เลยแปลงจากทุ่งอย่างชีเป็นเงินสดนะครับในซองนี้มีเงินสด 1,000 บาทนะครับอย่างหน่อยเราก็มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจนะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากอบจชุมพรและผู้นำผู้ท้อง รู้แล้วไม่ได้ยินแต่ก็ต้องพูดตาม
ไปบ้านลูกชายกันเลย
ไปไม่ได้สาเหตุเลย
ข้ามทาน
แท้ตั้งนะครับเป็นรองนายกอบจนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนายกโต้งท่านนายกโต้งนพรอุสิทธิ์นะครับ พอดีมาครับท่านน้อยจากพวกเรานะครับน้ำใจจากพวกเรานะครับใจหน้าสวัสดีครับ ครับ
ยายรับไปเลย
รับไปเลยรับไปเลยยายรับไปเลย ถ่ายรูป
ครับ
อันนี้ปั๊มลายนิ้วมือรับเงินนะไม่ถึงว่าทางเอกสารอบจก็ต้องเอาไปยื่นค่ะ
อีกทีนึงค่ะ
อีกทีนึง
ซึ่งอย่างที่บางครั้งบางคราวก็ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็เลยแลกมาเป็นเงินสดนะครับในซองนี้มีเงินสดอยู่ 1,000 บาทถือว่าเป็นน้ำถือว่าพวกเราไม่ถึงกันมาเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันนะครับนี่เป็นกำลังใจครับมีอะไรให้พวกเราช่วยเหลือก็ยินดีนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนี่เอาออกกันนะ ไอ้นี่ของปลอมไอ้นี่ของแท้นะ ครับไม่เป็นไรครับ
ยาย
พอด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเรามีอะไรให้พวกเราช่วยเหลือก็ยินดีนะครับยินดีนะยาหน้าเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ในอ้อนมีต้อง กับ ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็เลยจะต้องอย่างคลิปก็เลยรบแรงมาเป็นเงินสด บางทีต้องอย่างคลิปอาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องหน่อยๆจากพวกเราผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่มันไม่ได้มีใครให้พวกเราช่วยเหลือยินดีนะครับยายนะครับสวัสดีครับ
ส่วนใหญ่ที่วูบ
นี่ต้องรองหน้า
สวัสดีครับผมมาเยี่ยม
ครับ ครับนี่ เอววางนี่นะ
ตาเนี่ย
ปิดตาได้แล้วกำนันปิดตาได้แล้ว
โอ้ ตาแล้ว
ครับสวัสดีครับครับผมตั้งแต่ตั้งนะครับเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนายกโต้งนายกนพรโอซิตนะครับ มาครับท่านสจรันท่านนายกชานะครับ ท่านกำนันแล้วก็อบตบ้ายมแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่ครับสืบเนื่องจากอบตทำหนังสือข้อทุ่งอย่างชีพไปยังอบจมามอบให้กับ ผู้พิการนะครับ ก็เลยวันนี้ก็จะทุ่งอย่างชีพก็แปลงเป็นเงินสด ในซองนี้มีเงินสด 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ผู้นำสองทีผู้นำสองที่นั้นลงนะครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้
ผมท่านแทนสังนายใหญ่หน้าครับเป็นรองนายกอบจชุมพรนะครับ วันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนายกโต้งนายกโต้งนพรอุทิศวันนี้มาครับท่านกำนันนะกำนันช่องพี่น้อง ท่านนายกชาท่านสจวีรันแล้วก็ผู้นำสองที่ผู้นำสองที่
น้องทำตาดีๆน้องอย่าทำ
บริบาลอสมได้ ข้องกับยายต้องการนะครับ ก็เลยแปลงเป็นเงินสดในซองเนี้ยอบจชุมพรแล้วก็ผู้นำสองที่ผู้นำห้ายาอีนายาหน้าครับ ครับครับ
ลองมองกล้องหน่อยค่ะ โอเคค่ะ
แท้ตั้งครับเป็นรองนายกอบจชุมพรนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทน
เดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยค่ะ
มาเป็นตัวแทนของท่านนายกโต้งนะครับนกโจ้งนพรอุทิศนะครับ วันนี้มาครับท่านนายกชาท่านกำนันนะครับสจวีรันแล้วก็บริบาลของตำบลซ่องพี่น้องผู้นำสองทีผู้นำสองถิ่นวันนี้มากันหมดเลยครับมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจครับสืบเนื่องจากอบตซ่องพี่น้องทำหนังสือก็ ทุ่งหยัดถือว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายแล้วครับแต่ว่าถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆโน่โน่แหลกร้องเลยเนี่ยก็พาสามข้าวก็เย็นแล่ทีวีกันนี้แหละนะ
ตามมองกล้องหน่อย
ให้ออกช่องสามด้วยนะ
โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง